กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องกับสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านพ่อพ่อก็ส่องน้องอันนั้นคือเก่าพี่น้องจ้านี่เขาก็เฮ็ดข้าวเปียกเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องแล้วแล้วมาเบิ่งมาส้มนำกันเนาะสิเอิ้นสร้างมากินแล้วบาน นี่พี่น้องเต็มหม้ออัญญะเลยจ้าพี่น้อง ข้าวเปียกเนาะหม้อบักใหญ่พี่น้องเอ้ย อันนี้ก็คือเครื่องปรุงเนาะพี่น้อง อ่าแม่น้องไก่บ่มจัดให้สร้างบ่นี่
สบายดีพี่น้อง
อื ม
เฮาสิปรุงให้สร้างพี่น้อง
น้องนัดน้องคำ
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้องสบายดีค่ะ
อีหยังก็อันเมื่อเมื่อกี้น้องข้ามไปเฮ็ดหยังหูไม่ใหญ่นะ
แต่ตามให้เพิ่นเนี่ยมันบ่แล้ว
จนเหนียวแตกเหนียวแตนว่าซั่นนั่น มาเห็นและเซ่เลยไม่ใหญ่ก็
เอาเห็ดจนบ่ได้อยู่บ่ได้เศร้า
เมื่อยเลยเฮาบ่มีหัดแห้ง
บ่มือแห้งกับเบิ่งเมตีพุ่น
พี่น้องเอ้ยให้เพิ่นเอาร้านให้ พาสิว่าสิพาให้เพิ่นเอาร้านให้
เออเออเขามานั่งเตียงเราได้ครับปรุงให้ก่อน
เห็ดจนบ่ได้พัก
มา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 
แป๊บนึง
ต้มไวไวเฮา
มา
นั่งเตียงหรือนั่งอยู่เทิงก็ได้นั่งใส่ก็ได้
สอน บ่หน้าที่ปูสาร
กินกินพอเดือนกินก่อนอิ่มก่อน
มันยังบ่ลงมาอยู่
สดสะโลด พอทำบิวเพิ่นยังบ่ลงมาเพราะ
ไหนจะหน่อย มันกระเทินมือว่ะ
เออ เนยเอ้ยอาบแต่น้ำเถอะเนย โดย
เอาไว้ขนาดน้องเนาะ
เป็นได้พันเรือนแซ่บอยู่เดี๋ยวนี้
แซ่บอยู่
อืมอีหล่าเอาบ่ลูกให้ปะจีเอาให้เอาบ่ มามามาแม่ให้ปะจีเอาให้เด้อลูก นางทาแม่อยู่ศาลลูกนางลงนางลง นางลงนี่พ่อลูก พอง นางลงนางลงลูก ใส่ลูก กินเพิ่งเบี้ยวยกถ้วยซะโลดยกถ้วยโลด
มันไม่ตาย
เอามาให้น้องต้านหน่อยเด้อถ้วยใหญ่ๆโลดนี่ ข้าวเปียกพี่น้อง มาตายคือบ่มากิน
อิ่มแฮงกิน
อิ่มข้าวบ่
กินข้าว
กินข้าวบางใดนี่
กลับมาเมื่อไหร่จะได้กินใหม่ก่อนพี่น้องเอ้ย
ได้ได้ปกลายหนึ่ง
ฝั่งไทยเพิ่นเอิ้นขนมจีนน้ำงิ้ว
อันนี้นะ
แม่นแหละ
เออ
หากบางบางเทื่อก็ว่าบางภาคก็สิเอิ้นบ่คือกัน
ขนมจีนน้ำงิ้วว่าซั่น แซ่บแซ่บข้าวเปียกเมื่อกี้ไม่ไง เอาลูกมาไม่ได้ข้าวเปียกเจ้าเนี่ย
ตะกี้คืนได้
นั่งลงคุณลูกนั่งลง
เขาจะไปใช้
พอเนยเอามาเอาน้ำขึ้นมาแตงอยู่นะ ผู้สาวหัวแตะก็กินพี่น้อง พอทางบิวยังบ่มาปูนยังบ่เบิดเพิ่นน่ะบ่ อืม ช่วยทะลุ
สบายดีพี่น้องสบายดีอีกรอบ แม่น้องแก้มบุ๋มสิกินข้าวเปียกแม่น้องอาเนยพี่น้อง
เออเป็นก้อน
ผู้ว่าเบิร์ดหรือบ่เบิร์ดพี่น้องขารุ่นกันเด้อ
เอาให้เบิดได้
ว้าทุ
ว่าบ่เบิดบ่ได้ได้ต้องเอาให้เบิด
ไปบ่ตายค่ะมา นี่คือถ้วยของเอออ่อนแท้ตัวนี้นะ
กิโลพี่น้องก็เอากระซ้ำเลยพี่น้องเอากะละมังเลยพี่น้องปู๊ <laughs> ไม่ต้องแกมบุ้มกิโลพี่น้องเอากะละมังเลยพันเฮ็ด แซ่บอยู่ดอกเบิดอยู่ดอก
ยายมาซอยกันนะยาย
กินแล้วแรงเลย
ตัวใหญ่มากนะไหม
กินเมื่อบ่ต้องกินข้าวเด้อ
บอกกินข้าวแรงออกน้ำหนักขึ้นแห้งพี่น้องเอ้ย
เอาแบบแล้วแรงไปเลย
แนวนี้แหละค่ะมาบ้านป่ามีแต่กิน
พ่อใหญ่ ว่าหากินมานี่แหล้วหาก็เฮ็ด
เบ้ากินแนวอื่นตำหมูหุงแกงหน่อไม้
อืมแกงหน่อไม้ตำหง
แบบนี้อิ่มเมื่อ
แม่น
อ้าวปูเสือให้ในนั่นเตียงนะ
ทำที่แซ่บเนาะ
เอาเสือเอาในไหน
กินกินเต็มที่จัดเต็ม
เสือกับบ่ได้นะเดี๋ยวไปให้ก็ลงไป
ปลามันหอมแห้ง
อืมพอกับลูกพี่น้องเมากับชามเดียวกะละมังเดียวกันเลย
อืมทั้งมือทั้งบ่วงแซ่บแห้ง
แซ่บพี่น้องเอ้ยกินน้ำกัน
แซ่บบ่พอ
แซ่บแซ่บ
ก็แซ่บ
บ่ดูเครื่องกะละมังพี่น้องกะละมังเล็ก
สวัสดีพี่น้องกินต้มกับ
พ่อใหญ่จ้อย
เปียก
ไปดีพี่น้อง
เมื่อยมาแต่ค้นมันแหน่กับปานนี้หิวที่เพิ่น
โอ้หิว
เด้มันเต็มรถไทยเลย
นี่พอดีพี่น้องเบิ่งดูมันเต็มรถไทย บ่ แกมากับน้องตาล เบรกบ่อยู่เลยเลยน้องเลยเลยเฮือนเลยน้องตาลก็ได้
อืมบ่ต้องเอาเข้าไปก็เด้อในตลาดก็มันหกแล้วบอกไปอยู่นอกก็ได้
อืม
ผักอยู่นี่นะพ่อเนาะเอาไผ่ในน่ะหลอดไผ่ก็มีนะพ่อ
ไปอยู่นอกก็ได้
ไปข้างนอกครับ
อืมแม่น
เอาแยงมาปู
แม่น้องเนี่ยก็สิปอกบักขามแมลงเอาเด็กเลยนะแมลง แท้ๆแล้วพี่น้อง พอน้องเอาเนยมาแต่โดดน้ำโดดน้ำขึ้นมักแตง
เฮ้ย ไปที่เป็นไปช่วง คือ
ป้าสิบ่เคยเป็นหมากบ่แห้งบ่ได้ไปใส่ปุ๋ยเพิ่ม
เป็นแล้วบ่ บ่ได้ใส่อัน ลักเล็กมันเลย
มักแตงอันนี้บ่ต้องใส่รากเพราะ พี่กายเฮาปลูกเฮาบ่ได้ใส่รากเด้อ
เก็บเลย
อันนี้แล้ว มันเป็นแล้วอันนี้ดอก
มักแตงกลาง
มันมันอะไรจะปล่อยงวด อ่ะ มันเอามันยังมวน
<laughs> ดูพ่อใหญ่ว่าพี่น้อง
แล้วจะนอนมันเป็นนั่นเครือแก่เครือยังแล้วก็จบ
อืมแม่นอ้าแม่น้องไก่บุ๋ม
มันไปสิเก็บขวดแค่
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
มื้อนี้เป็นมื้อหยังเนาะแม่น้องแก้มบุ๋มมาทำความสะอาดพี่น้องเอ้ยสงสัยกินต้มข้าวเปียก
เอาเฮ้ยไปเรื่อยเอาไหม เห็นอยากเนี่ยแต่เฮิงแต่เห็นเห็นจมแต่เฮิงแล้ว
กิน บ่กินต้มข้าวเปียกหม้อใหญ่บ่
เห็นมาแต่ได้ก็ย่างกลางอย่างอยู่เต็มว่า
กินกินต้มข้าวเปียกหมอใหญ่
โอ้โห
นั่งไม่ไหวกล้วยนี่เหรอ
โอ้ย
กล้วยค้างหาพี่น้องเลย
กล้วยก็หายังบ่ได้ซื้อใหม่
ไปไปเฮาก็ถึงตัวแรกตัวไหนวะ
กล้วย โอ้ยแม่น้องอันนี้น่ะซื้อไผซื้อเนาะ อืม
คือสีเดียวกันไหมน้องอาเนย
อันนั้นแตกเบิดแล้วตัวนั้นน่ะ
เห็นแบบไหมน้องอาเนย
ตัวที่สองอันนี้ อาคิว
เสื้อเพิ่นน่ะมีแต่เอี่ยมห้ำ
อ่า
เต็มเบิร์ดทางหลัง
กินหลายจนเอี่ยบ่มหามแหละ
เต็มรังแม่เบิร์ดแม่มาแม่จะเสีย
โอ้ยพอดังบิวยังบ่ได้กินข้าวเปียกน้ำหมูเลยจงว่าให้อยู่ดอกหลายหนึ่ง
สวัสดีพี่น้อง
เมาปูนบ่
เอิร์ธอยาก อยากให้มันเบิดปูนนี่
โอ้ แท้ๆผู้เดียวพี่น้องเอ้ยมื้อนั้นคือสิแข็งโตแล้วก็ต่อกันเลยเนาะ
เพราะว่าอยากลงไปซอยพอน้องเดือน ใส่เล็กแล้วก็มัดตอกมัดนะครับเพื่อว่าเทคานตัวนั้นให้มันแข็งไว้เพราะว่ามี
โอ้
พอมันแข็งแล้วมันจะก่อได้ทันทีเลยตัวนั้นแข็งในอ่ะ
โดยโดย เมาปูนให้เบิดพอน้องเดือนอยู่ไหนบ่เดี๋ยวนี้
แม่แหละ
โอ้ไปเบิ่ง
กำลังจัดการอยู่อยู่ไหน
ไปเบิ่งพอน้องเดือนพี่น้อง ป้าพอน้องเดือนเฮ็ดคักอีหลีเนาะ
เออหักไปแหละ
จะขุดผู้เดียวจะนะนี่นะ
เออ
ป้า พี่น้อง ว่าเฮ็ดคักขึ้นแม่น้องอันเนยไปสร้าง
เอาอีกแล้ว
สร้างว่ามาแล้วแม่น้องอันเนยน่ะหึนทึดๆๆขึ้นโลด สิบ่หึนจังได๋บอกให้ขุดลงก่อนเฮาบอกว่าก็บ่ขุดได้เว้านะเว้าหลายกว่าเฮาอีก เฮาก็เลยโอ๊ย คือนี่แหละพี่น้องเอ้ยแตกแตนบ่จังบ่ให้ปะลุงเบิ่งว่าเป็นจังได อืมเพิ่นขุดคักเลย สร้างกับแสงเนาะพี่น้องมันบ่คือกัน โพดโพพี่น้องเอ้ยนี่เพิ่นขุดคักเลยนี่ อืมมีแต่แสงเฮ็ดเฮือนแม่น้องอเนยน่ะ ท่านสร้างอันนี้ก็คือสิยิ้มและแม่น้องอเนยก็สินอนหลับสบายอันนี้แตกบ่เลยพี่น้องเอ้ยหมูมังงะแบบงูรวยเขาก็ได้หมองมันแตกน่ะ โพดโพ
ไปแก้ดิหมอ ไปแก้ดิ
โพดโพพี่น้องเอ้ย นี่เพิ่นเฮ็ดเพิ่นสิขันห้องเลยได้พี่น้องนี่ เออเราลุ้นเราชมได้พี่น้องจ้า สิขันห้องแล้วอันบ่ฮู้ว่าเมื่อใดสิแล้วเรียบร้อยนะก็ยังบ่ฮู้เนาะสามห้องพี่น้องเอ้ยห้องไผห้องมันเนาะ ใกล้สิเบิดแล้วพอน้องบิวปูนน่ะ
เบิดเลย
<laughs>
หลาย เดี๋ยวก็กระเทินเอาให้มัน
โดย
ได้
ป้าเธอ มื้อหนึ่งซ้ำหนึ่งฮักเหตุสามมื้อหนึ่งได้นี่นะ
สีมือนี่แมันบ่
สามมื้อนี้
นี่นี่บ่
แม่นสามมื้อ
ว่าเรื่องสี่แล้วเนาะ สี่แล้วจะเห็นนั่น
สี่บ่
สี่แล้วเฮาเอามาก่อน
โอ้พอน้องบิวสี่ แม่นแม่น อ๋อที่พ่อใหญ่ห้ามไปเมื่อกี้ก็คิดว่าปูนไปปูนแม่น้องอเนยได้สีแดงๆสามศอบ
แม่นบ่
แม่นเป็นสิบ่แม่นอยู่ได้นี่ ปูนเรือสามศอบพี่น้อง <laughs>
ตัวใหญ่จ้อย
มันหกเพิ่นห้ามไปกองเรียนกันไว้หั่นแหละ มันหกเนาะพี่น้องเนาะ หนึ่งข้าวหนึ่งน้ำแล้วน้องอเนยก็สิพาเบิ่งหม้อข้าวหม้อน้ำไปอยู่ครัวกินให้สร้างกินอะไรพี่น้องค่ำแล้วเนาะ คลิปนี้ก็สิอำลาพาจากปะลุงเพียงแต่เด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางน้องอาเนยนะเด้อพี่น้องสบายดี